Top Secret วันนี้จะมาเปิดกระเป๋าเปาวลีมาเดี๋ยวมาดูกันเลยขาดไม่ได้เลย โทรศัพท์ถือมือ มือถือนะคะมือถือนะคะ
วันนี้นะคะข้าที่จะมาตอบคำถามนะคะคำถามแรกอยากแสดงละครแนวไหนและอยากเล่นคู่กับใครคำถามต่อไปค่ะ ชอบทานอาหารอีสานเมนูไหนมากที่สุด แล้วก็ชอบเก็บสะสมอะไรเป็นของรักของหวงคะแล้วก็ด้วยก็อย่าลืมออกกำลังกายนะ
ถามที่แฟนๆถามมาทางแฟนเพจของแฟนทีวีนะคะคำถามแรกในช่วงนี้ คุณภัควัฒน์ห้วยประสิทธิ์ถามว่า ถ้าให้พี่รัชนก cover เพลงเป็นภาษาใต้ พี่รัชนกจะ cover เพลงของใคร และเพลงนั้นคือเพลงอะไร ต้องบอกว่าเป็นเพลงของพี่ไผ่พงศธรค่ะ มีอยู่หนึ่งผลงานเพลงที่ชอบมากๆ นั่นก็คือแต่ฝืนใจหน่อยได้ไหมนี่ถ้าเป็นภาษาใต้ต้องร้องว่า แต่ฝืนใจเฮ็ดได้ไหมนี่
ทั้งหมดนี่แหละค่ะ ชอบเพลงของตัวเองที่สุด น้อยมากที่พี่นางจะไม่ชอบถ้าครูแต่งมาให้หรืออาจารย์คนใดแต่งมาให้พี่นางจะชอบหมดเลยค่ะ